โอเคเปลี่ยนมุมกล้องเล็กน้อยครับเพื่อให้ชัดครับจะรีวิวตัวแอมก่อนนี่ครับโดยตัวแอมมันจะเป็นตัวนี้ครับนี่ภาพมันจะได้ชัดหน่อยพอดีเมื่อกี้ไม่ค่อยชัดใช้เลนส์วายคือแอมตัวเนี้ย มันจะใช้การ control โดยการปุ่มกดครับก็จะคล้ายๆพวกลำโพงพวกของ JBL น่ะที่ใช้ในการกดปุ่มเนี่ย แล้วก็ตัวนี้มันจะมีชิปเสียงนะนี่ข้อดีของมันคือปกติคุณจะเห็นบลูทูธทั่วๆไปที่ใช้กับพวก 502 MT ใช่ไหมจะเป็นชิปตัวเล็กๆอ่ะ IC เล็กๆอ่ะ แต่ว่าพอมาเป็นแอมพวกเนี้ย มันจะใช้ชิปเสียงที่เป็นชิปบลูทูธครับจะเป็นของเนี่ยครับ CSR เห็นไหม คุณเห็นไหม CSR ตัวนี้มันจะใช้เบอร์ CSR 6อะไรวะ8635ใช่ไหม ส่องก่อนนะครับ ในการถอดรหัสตัวเสียงครับแล้วก็มีตัว DAC ตัวไอเนี่ยคือตัวนี้มันจะรับสัญญาณมาเป็น ไอ ดิจิตอลก่อนครับก็คือรับสัญญาณบลูทูธมันเป็นดิจิตอลก่อนแล้วก็มาแปลงเป็นอนาล็อกด้วย IC ตัวเล็กๆข้างๆอ่ะเนี่ยครับ แล้วก็ค่อยส่งไปให้กับ IC ตัวนี้ ซึ่งเป็น IC ที่บ้าพลังครับ100บวก100 วัตต์ เดี๋ยวผมจะให้ดูสเปคของมันก่อน แล้วก็จะให้ดูว่าผมจะเอามาทำอะไร ดูคุณสังเกตว่าบอร์ดพวกนี้ครับคุณจะเห็นว่ามันจะอัด capa มาตัวเล็กๆเยอะมากเลยเห็นไหม เนี่ยมันอัดมาแค่2,000 2,000 2,000 ไม่ใช่2,000 220 ไมโครเองเห็นไหม220 ไมโครแต่ว่ามันอัดมาฝั่งละ5ตัวรวมๆแล้วก็จะประมาณพันกว่าไมโครครับฝั่งหนึ่งก็พันกว่าไมโครพอรวม 2,000 ก็ 2,000 กว่าผมมองว่ามันจะทำแอมให้ขนาดไม่สูงครับขนาดไม่สูงมันเลยใส่แอมที่ ใส่ capa ที่ไม่สูงมากครับแต่ว่ามันจะขนานกันหลายๆตัว เคยดูคลิปเก่าๆผมหรือเปล่าล่ะที่มันขนานกันหลายๆตัวมันไม่มีปัญหาครับเนี่ย แอมที่มันบริษัทผู้ผลิตใหญ่ๆเขาก็ขนานหลายๆตัวเช่นเดียวกัน เนี่ยครับ ตัวนี้บอร์ดก็ผมได้มาประมาณ400นะตัวนี้ประมาณ400ซึ่ง IC ตัวเนี้ยผมไปหา Data Sheet มาแล้ว ผมจะให้ดูสเปคมันก่อนเผื่อพวกคุณไม่เชื่อครับ IC ตัวนี้สเปคหรูเลยครับ IC สเปคดีอยู่นะจะให้ดู IC ของตัวนี้ก่อน IC ที่ผมอธิบายตอนแรกว่ามันเป็นตัว digital amp เนี่ยไอตัวเล็กๆเนี่ย ผมไปหาข้อมูลไปแล้วนี่ ก่อนเราจะ ศึกษาอะไรเราก็หาข้อมูลใน Google search หาเลยครับมันจะเป็นเบอร์นี้ครับ CSR 8635 นี่ซึ่งเป็นตัวนี้ 8635 นะตัวนี้มันจะเป็นดิจิตอลครับ มันจะเป็น DSP อ่ะ ก็คือมันสามารถมี Equalizer ภายในตัวมันด้วย นี่คุณจะให้ดูที่บรรทัดนี้เอาดินสอมาเขียนเลยแล้วกัน นี่ครับ นี่ตรงนี้มันจะบอกเลยใช่ไหม5 band Fully Config EQ นี่ครับ ภายในจะมี Equalizer นะครับ Equalizer อยู่ 5 ตัว เอ้ย 5 band สามารถปรับแต่งได้ แต่ว่าพวกบอร์ดพวกเนี้ยทางผู้ผลิตนะเขา fix ค่ามาให้แล้ว มันจะทำค่าที่ดีที่สุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับจะเห็นว่าเนี่ยข้อดีของมัน แต่ว่าบลูทูธมันจะเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะ เวอร์ชัน4.0 อยู่เลยเห็นไหม ซึ่งตอนนี้มันเป็นเวอร์ชัน5 แล้ว เนี่ยแหละข้อดีของมันมันจะสามารถปรับแต่งอะไรได้เยอะมากเลย และการที่มันเป็นดิจิตอลน่ะ ที่มันเป็นชิปเสียงอ่ะ ไอ การเพี้ยนอะไรของมันอะจะน้อยมากเสียงที่มันเพี้ยนแล้วก็เสียงที่มันแตกอะไรอ่ะ เขาเรียกเสียง distortion ต่างๆอ่ะมันจะแบบว่าทำได้ดีมากครับ ความเพี้ยนมันก็เลยต่ำ แต่ว่ามันก็จะแลกกันด้วยราคาที่แพงขึ้นครับ เนี่ย มันจะมีการปรับแต่งอยู่นะ แต่ว่าเราจะปรับแต่งไม่ได้หรอก เพราะว่ามันจะต้องใช้คอมพิวเตอร์อะ ในการปรับแต่งของมัน แล้วมันก็จะต้องมีสายอะไร control อะไรมันหลายอย่างอยู่ ซึ่งผมไม่มีหรอก แล้วผมก็ขี้เกียจหาด้วย มันเสียเวลาที่จะมาปรับแต่ง ผมจะให้ดูโปรแกรมที่มันใช้ปรับแต่งก่อน เขาเรียก DSP อะแต่ว่าถ้าใครอยากจะซื้อมาเยอะๆอะ ซื้อมาทำเป็นผลิตขายอะ ก็ทำได้นะ เดี๋ยว ผมหาก่อน มันจะเป็นแบบว่าแอปที่ ไม่ใช่แอปดิเป็นโปรแกรมที่ต่อกับคอมพิวเตอร์อะคือมันจะปรับเสียงให้ ดีที่สุดแล้วมันก็จะอัดเข้าไปเลยปรับแต่ง fix ค่าไว้ในตัวที่ตัว IC เลย หาไม่เจอแล้ว ดูดิ ขนาด Data Sheet มันผมยังเลื่อนเยอะมากเลยต้องกี่หน้าเนี่ย ยังไม่หมดเลย มันไม่เหมือนพวก IC ชิปไอ IC บลูทูธทั่วๆไปครับไอตัวนั้น ผมเลื่อนไปนิดเดียวก็หมดแล้ว หมดข้อมูลแล้ว แต่ตัวนี้เยอะมากเลย เดี๋ยว ผมหาไม่เจอว่ามันจะมีหน้าที่ปรับแต่ง Equalizer อยู่ อยู่ไหนวะ <laughs> เยอะมากเลยใครจะออกแบบตัวนี้คุณก็มานั่งอ่านเถอะเดี๋ยวไป105หน้า เยอะชิบหาย เนี่ย105หน้า ผมยังเลือกไม่สุดเออเจอละ นี่ครับ คือมันจะเนี่ยการ config equalizer ของมันเนี่ย เขาเรียกว่า music enhancement นี่ได้ภาษาอังกฤษนิดหน่อย ก็เนี่ยครับ audio decoder เนี่ยมันสามารถถอดรหัสพวกนี้ได้ แล้วก็เนี่ยการปรับแต่งเห็นไหมมันจะสามารถปรับแต่ง band ได้เยอะมากเลย มันสามารถกำหนดค่าได้เลย ว่าเราจะเอาความถี่เท่าไหร่ในการปรับเนี่ยมี 5 band แล้วก็เลือก curve เลือกอะไรมันได้ด้วยครับ เนี่ยแต่ทีเนี้ยแอมพวกเนี้ยทางผู้ผลิตเนี่ยเขาทำไว้แล้ว เขาคงปรับไว้ที่เหมาะสมที่สุดแล้วแหละ ปรับไว้ดีแล้วแหละ ผมก็เลยคิดว่า เออ คงคิดว่าเสียงมันคงจะดีแหละ ผมก็ลองแล้วแหละก็เสียงใช้ได้อยู่ นี่ครับตัวนี้ ตอนแรกผมไม่ได้เอามาใช้เลยนะ เพราะว่าผมมองว่ามันไม่มีการปรับเบสปรับ treble อะไรปรับโทนอะผมก็เลยว่ามองว่ามันเสียงไม่ดี ทีนี้พอเอามาลองต่อลองใช้แล้วก็เออว่ะมันก็ใช้ได้ครับ พอดีผมจะทำตู้ตัวเนี่ยตู้ตัวเนี้ยที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเบอร์เนี่ย จะทำตู้เลียนแบบของตัว JBL ผมมีต้นแบบอยู่นะ นี่ ตู้นี้ใช่ไหม ผมว่าจะทำเสียงลอกเลียนแบบไอ้ตู้นู้นอะ <laughs> นู่นกองเป็นขยะอยู่นู่นนู่นว่าจะลอกเลียนแบบตู้นั้น เพราะว่าตู้นั้นน่ะมันก็จะมีการปรับแต่งน้อยมากเลยให้อวดอวดไอ้ตู้นี้ก่อน อันนี้เป็น JBL Party Box นะครับ มันก็แค่มี volume มีเบสเนี่ยมี bass boost หน่อย แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเลยไม่ต้องปรับแต่งอะไรเลยครับ ลั่นอย่างเดียว ทีนี้ผมก็เลยจะมาเลียนแบบกับตัวนี้มั่ง จะลั่นอย่างเดียวกันบ้าง นี่ แล้วผมจะอัดสเปคให้มันรุนแรงกว่าชาวบ้านกับไอ้ตัวนู้นด้วย ไอ้ตัวนู้นมันแค่160 วัตต์ แต่ผมจะอัดตัวนี้ให้มันเป็นสัก 200 วัตต์เลยดีไหม หรือว่าอาจจะแค่ 160 วัตต์ก็พอ เดี๋ยวจะให้ดูตัว IC Audio Amp อีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้ผมอธิบายไอ้ตัวนี้ไปแล้วนะ ใครเขาไม่เข้าใจก็ช่างแม่งแล้วกัน ไม่สนแล้ว <laughs> ต่อไป IC Audio Amp อีกตัวหนึ่ง ของตัวนี้ที่ผมบอกว่าสเปคตัว100บวก100 วัตต์ตัวเนี้ยรู้สึกว่าคนจะเริ่มมาฮิตแล้วในกลุ่ม Facebook เขาเริ่มพูดคุยพูดถึงกันแล้ว มันจะเป็นเบอร์ตัวนี้ครับ เบอร์นี้ของ ST ครับ TDA 7498 7498 นะครับ ตัวนี้นู่นตัวนี้มันจะเป็น IC ที่สเปคสูงมากเลยเห็นไหมไอ้พวก Data Sheet เนี่ยมันไม่โกหกเราหรอก ถ้าเบอร์มันตรงนะไม่มีทางโกหกครับ ถ้าโกหกมันโดนฟ้องล้มละลายหมดแหละ นี่ครับมันบอกว่า100บวก100 วัตต์เลย นี่ เห็นไหม class D digital amp สเปคบอก100 วัตต์ที่ความเพี้ยน นี่คือความเพี้ยนมันนะ10%น่ะ และที่ใช้โหลด 6 โอห์ม ถ้าลำโพง 6 โอห์มให้ใช้ไฟ 36 โวลต์ เนี่ยลำโพง 6 โอห์มใช้ไฟ 36 โวลต์ เราจะได้เสียงถึง 100 วัตต์ แต่ถ้าจะได้ 80 บวก 80 วัตต์ ให้ใช้โหลด 8 โอห์มครับ แล้วก็ไฟเลี้ยงที่ 34 โวลต์ นี่ครับ ส่วนมันแนะนำไฟให้อยู่ที่ 14 ถึง 39 โวลต์ครับ สามารถใช้ได้ 14 14 ถึง 39 โวลต์ ถ้าเราอยากบ้าพลังก็อัดเข้าไปเลยครับ 36 โวลต์ นี่ บ้าพลังไปเลยครับ แล้วผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์บ้าพลังมาแล้ว นี่ step up บ้าพลัง 400 วัตต์มั้งตัวนี้ น่าจะ อุ้ยเชี่ยไม่ได้ใช้นาน สนิมแดกครับ โอ้โห โดนเลยวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับมี 2 ตัว เดี๋ยวต้องไปทำความสะอาดก่อน กลัวมันจะพัง นี่ครับ step up บ้าพลังผม สภาพแม่ง ใช้งานได้บอกไม่รู้ครับเดี๋ยวก่อนจะใช้งานต้องทำความสะอาดมันก่อนตรงนี้ ผมมี2ตัวครับโอ้โห เละเลยว่ะเดี๋ยวต้องเอาทินเนอร์เอาเจลล้างมือล้างแล้วกันทินเนอร์ไม่มีนี่ครับตัวนี้เป็น step up 400 วัตต์นะครับ ผมได้มาน่าจะประมาณ 300-400 อ่ะเนี่ย ตัวเนี้ย บางรุ่นมันจะมีพัดลมเลยนะ มันจะมีพัดลมเพื่อระบายความร้อนเลยเพราะว่ามันจะใช้วัตต์สูงตอนแรกผมซื้อมาเนี่ยผมจะมาใช้กับโซลาร์เซลล์ที่บ้านผม step up ไปใช้กับโซลาร์เซลล์แต่นี้มันไม่ได้ใช้งานแล้ว ตัวนี้ก็กองไว้ก่อนเดี๋ยวไงเดี๋ยวจะเอามาอัดกับชุดนี้เลยนี่ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูล Data Sheet อีกรอบหนึ่ง ว่าไอ้ด้าน Input มันใช้ไฟตั้งแต่เท่าไหร่แล้วผมก็เตรียมแบตไว้แล้วด้วย แบตแบบบ้าพลังอีกเช่นเดียวกันนี่ครับ12 โวลต์ 9 แอมป์สำหรับพวกบ้าพลัง <laughs> นี่ครับ ชุดนี้เราจะบ้าพลังกัน เราก็จะใช้ 12 โวลต์ถึง 9 แอมป์เลยหนักชิบหายแบกกันทีหลังหักจะเป็นแอมป์พกพาบลูทูธไม่ได้แล้ว แล้วก็ อีกตัวหนึ่งลำโพงนี่จะใช้ลำโพงตัวนี้ครับ LG 90 วัตต์บ้าพลังอีกแล้วแม่เหล็ก2ก้อน นี่ตัวนี้เป็น LG 90 วัตต์นะครับซึ่งตัวนี้ความแรงของมันไม่ธรรมดาครับ ดอกเบี้ยวครับ แรงขนาดดอกบิดดอกเบี้ยวไปเลยนี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ที่จะเอามาใช้งาน เดี๋ยวรอประกอบให้เสร็จก่อนคงจะมารีวิวคลิปกันอีกรอบหนึ่ง นี่ครับส่วนแหลมก็จะเป็นแหลมรถยนต์แต่ว่าเดี๋ยวผมจะต้องจำเป็นจะต้องหาค่า C ใหม่ พวกนี้จะเป็นแหลมรถยนต์นะครับดอกละ150 บาทมั้งเนี่ยแหลมรถยนต์ดังดีนะดูแม่เหล็กมันดิแม่เหล็กมันใหญ่ชิบหาย น่าจะดอก4นิ้วนะเขาเรียกกันดอก4นิ้วตัวเนี้ย ส่วนมันใส่คาปามา 3.3 เนี่ยตัวนี้ มันเป็นแอมที่ผมถอดจากรถยนต์มาไอ้ลำโพงที่ถอดจากรถยนต์มาไม่ได้ใช้ ตัวนี้ C มันใช้ 3.3 ผมว่าเสียงมันยังหยาบเกินไปเดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนไปสัก 2.2 ตัวนี้ครับ ก็มี2ตัว ก็เดี๋ยว มันคงจะต้องต่อขนานแหละแต่ว่าไฟเลี้ยงเดี๋ยวจะเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที นี่ก็คือผมจะเลียนแบบ ไอ้ตู้ลำโพง นู่นเลย <laughs> เป็น Party Box JBA เป็น LG Party Box แล้วกันเนี่ยเดี๋ยวใช้ดอก LG 90 วัตต์เลียนแบบไอ้หานู่น JBL มีก็ไม่เปิด มีก็ไม่ฟังครับแม่งใหญ่เกินดังเกินครับตัวนู้น บ้านรกหน่อยนะขี้เกียจเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บตัวนู้นมันใหญ่เกินครับจริงๆมีแบตก้อนนั้นด้วยนะนี่ มีแบตก้อนนั้นด้วยต่อไว้ เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยเก็บค่อยอะไรส่วน supply นะผมซื้อมานะไม่ใช่ว่าคุณเห็นว่ามันเป็นรหัสอะไรคุณรุสภาอะไรไม่เกี่ยวนะผมซื้อมานะตัวนั้น supply ซื้อใน Facebook มา1,000 กว่าบาท เขาส่งให้ โอเคเดี๋ยวเราพูดถึงแอมตัวนี้กันอีกรอบหนึ่งดีกว่า แอมตัวนี้ มันไม่ธรรมดาตรงที่ ถ้าหลายคนพอจะดูสเปคเป็นนะเดี๋ยวผมจะอธิบายสเปคคร่าวๆให้ดูครับ แอมป์ตัวนี้จะเป็น ไอ้ที่ผมบอกอะ TDA 7498 ครับ โดยมันจะใช้ จะได้100บวก100 วัตต์เนี่ยครับ มันก็จะมี Data Sheet อะไรเยอะแยะเลย ใครดูถ้าคุณอยากจะศึกษาจริงๆ คุณต้องไปไล่แต่ละบล็อกเลยนะ ว่ามันคืออะไรคืออะไรอะ เนี่ยครับ มี gain ขยายอะไรของมันเนี่ย เยอะแยะเลยมีทั้งขา standby ขา mute ต่างๆ เนี่ย มีขา protection อะไรด้วย มันจะมีพวกวงจรป้องกันลำโพงพังอะไรของมันอยู่ในนี้ด้วย เนี่ย IC จะมีทั้งหมด 36 ขาครับ 36 ขา ถ้าใครซื้อมาแล้วขาไม่ครบก็ปลอมครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้จีนแม่งชอบทำของปลอมมาขาย มันชอบสกรีนบนตัว IC เป็นเบอร์อื่นนะหลอกลวงให้นับขาเอาเลย นี่ครับ นี่ก็หน้าที่ของขามันแต่ละขา ที่ผมเคยอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้ว พวกขาไฟขาอะไรอะ่ะ มันจำเป็นจะต้องมีสองขา อยู่ไหนว่าขาไฟเลี้ยงมันอะ พวกเนี้ย power เนี่ยเห็นว่ามันจะใช้สองขาเลย ขา 12 กับ 13 เนี่ยมันเป็นขาเดียวกัน 14 กับ 15 ก็ขาเดียวกัน เพราะว่าขา IC มันเล็กไง มันเลยจำเป็นต้องใช้ขาคู่ ขาสองขารวมกันเนี่ย ส่วนสเปคมันครับนี่ power supply นี่ DC มันบอกสามารถใช้ถึงนี่ max spec maximum ของมันใช้สูงสุดได้ถึง 45 โวลต์เลย คุณจะไปหาแรงจ่าย 45 โวลต์นะยากครับ จะต้องจำเป็นจะต้องใช้ step up ในการอัดไฟมันขึ้นไป นี่ครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นขา gain ต่างๆ อันนี้ก็อธิบายคร่าวๆนะครับ ในการดูสเปคมัน ผมก็ดูไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอกก็แค่รู้บางอย่างเนี่ย มันจะมีบอกสเปคที่มันแนะนำอย่างเงี้ย ข้อ 3.4 เนี่ย มันก็จะแนะนำที่ไฟ 36 โวลต์ที่โหลดเนี่ย โหลด 6 โอห์มตัวนี้ คือมันจะแนะนำมาประมาณนี้ แล้วมันก็จะได้วัตต์เนี่ย อันนี้มันเหมือนว่ามันทดลองแล้วให้ใช้ค่าอะไรตามนี้ตามนี้ไปเลย โอเค ตรงนี้ก็สเปคทั่ว ๆ ไปของมันครับ แต่เราซื้อบอร์ดสำเร็จอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องดูมากหรอก เราไม่จำเป็นต้องรู้ขนาดนั้นหรอก เรามาดูตรงนี้ดีกว่า เรื่องกำลังวัตต์กับเรื่องไฟนะครับ เรื่องไฟเลี้ยงกับ power watt โดยปกติอะปกติของเครื่องเสียงอะมันจะบอกไอเนี่ย THD ก็มันจะย่อมาจากอะไร total harmonic distortion ก็ 10%ก็คือความเพี้ยนของเสียงอะที่เท่ากับ 10%น่ะมันจะได้เท่านี้ มันเหมือนว่าเขาจะยอมรับเสียงที่ไม่เกิน 10%ได้อะเสียงที่มันเพี้ยนไม่เกิน 10%น่ะ มันจะพอฟังไม่ค่อยออกครับ เขาก็เลยเหมือนว่าเอามาคำนวณวัตต์ที่ 10%จะเห็นได้ว่าตัวกราฟตัวเนี้ย นี่มาแม่งลงทฤษฎีเยอะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งนี้จะเป็นโวลต์ใช่ไหม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นวัตต์ แต่ว่ามันจะไม่มีกราฟของกระแสใช่ไหมก็คือกระแสมันจะไม่บอกว่ากี่แอมป์กี่แอมป์อ่ะแต่ก็คือตรงเนี้ยกระแสมันไม่จำกัดไงมัน กระแสมันสูงมาก ก็คือมันไม่บอกว่ากระแสเท่าไหร่แต่คือเราต้องใช้กระแสให้พอ มันก็จะได้ตามนี้ครับสมมุติว่าไฟเลี้ยง10โวลต์เนี่ยก็จะได้แค่10วัตต์ แต่ถ้าคุณอัดไป24โวลต์ตรงนี้เห็นไหมแกน24โวลต์คุณก็ลากขึ้นไปก็จะได้อยู่ประมาณ60วัตต์เห็นไหม แกนนี้60วัตต์ นี่แกนนี้60วัตต์แกนที่24ถ้าคุณอัดไฟไปถึง36โวลต์ตัวนี้ ก็ไล่ขึ้นไปนี่100กว่าวัตต์เลย เกิน100วัตต์เลยเห็นไหม เพราะเส้นนี้คือ100วัตต์ตรงนี้คือ110วัตต์ประมาณ108วัตต์ด้วยซ้ำ เห็นไหมถ้าคุณอัดไฟไปถึง36โวลต์น่ะมันจะได้ถึงข้างละ108วัตต์ ส่วนที่เหลือมันก็จะเป็นพวก ความเพี้ยนของมันน่ะคล้ายๆคล้ายๆกราฟเมื่อกี้แหละเนี่ย ความเพี้ยนเท่าไหร่เนี่ยอันนี้คือแกนวัตต์แกนข้างล่าง ยิ่งวัตต์สูงเนี่ยมันเป็นกราฟ log ไง เนี่ยอันนี้10วัตต์ เดี๋ยว ถ้าอันเนี้ย มันเป็นความเพี้ยนไงปกติแล้วเขาคือจะดูที่มันไม่เกิน 10% กันไงเห็นไหมมันก็เลยทำกราฟมาไม่กราฟแกนเนี่ยเห็นไหม เปอร์เซ็นต์ distortion ที่ 10% ไง มันก็เลยทำมาให้เนี่ย พอ 10% น่ะมันก็จะสูงไปถึง100วัตต์เลยเห็นไหม เนี่ย อันนี้1วัตต์2วัตต์เนี่ยเห็นปะก็คือถึง100วัตต์เลย เขาจะใช้กราฟ log นะอันนี้เขาเรียกเป็นกราฟ log นะ กราฟ log ในการคำนวณค่าวัตต์นะเขาจะไม่ได้ใช้กราฟ linear อันนี้จะเรียกกราฟ linear กราฟ linear แต่ละช่องคือมันจะเท่ากันส่วนกราฟ log มันจะเหมือนเป็นอัตราขยายที่เป็นเท่าเท่าอ่ะเห็นไหมเหมือนเป็นสูตรหมอยงที่มันเอาไว้คิดซิโนแวคไอ้ภูมิของเชื้อไอ้ภูมิคุ้มกันของไอ้วัคซีนอ่ะมันจะใช้กราฟตัวนี้กัน โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้แหละที่เหลือก็ช่างแม่งแล้วกันอะไรมั่งก็ไม่รู้ ที่เหลือมันจะเป็นเกี่ยวกับพวก crosstalk มั่ง นี่อ๋อไอ้เมื่อกี้ไอ้อันนี้หน้านี้จะเป็นของ8โอห์ม ของลำโพง8โอห์มส่วนหน้านี้จะเป็นของลำโพง6โอห์มมันจะไม่เท่ากัน ที่เหลือก็จะเป็นเนี่ยที่ผมบอกว่า performance ความถี่นี่ Frequency Response อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ ก็คือโดยปกติเขาจะไม่ให้เกิน 3 dB นะ ถ้า 3 dB ในความเพี้ยนอ่ะเขาจะอ้างอิงที่ 1K ไม่รู้ว่าพวกคุณจะพอเข้าใจป่ะ นี่ครับ Frequency Response โดยปกติแล้วการออกแบบเครื่องเสียงที่ดีนะครับ มันไม่ใช่ที่ดีหรอกแอมที่ดีดีกว่าแอมที่ดีความเพี้ยนของมันจะไม่เกิน 3 dB โดยตัวเนี้ยเขาจะอ้างอิงที่ 1K 1K ก็คือแกนตรงนี้นี่ 1K ให้เราไล่ไปที่ 1K โดยอันเนี้ยจะเป็นเสียงต่ำฝั่ง 10 เฮิรตซ์เนี่ย ฝั่ง 10 เฮิรตซ์น่าจะเป็นเสียงต่ำ ส่วน 20 เฮิรตซ์น่าก็จะเป็นเสียงสูง20K ก็เป็นเสียงสูงโดยปกติหูคนเรานะครับจะได้ยินความถี่ตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ 20 เฮิรตซ์ถึง 20K เฮิรตซ์ครับ มันก็เลยออกแบบมาให้อยู่ในครอบคลุมแค่นี้พอแล้วเพราะว่าถ้าออกแบบสูงเกินหูเราก็ไม่ได้ยิน ไม่รู้หูแมวได้ยินหรือเปล่าแต่หูเราไม่ได้ยินหรอก แค่ประมาณ 15K ก็ไม่ได้ยินแล้วครับ 15 16 17 18K เนี่ยไม่ได้ยินแล้ว ต้องหูเทพอ่ะ พวกหูเทพแล้วมันชอบได้ยินเสียงมันกูฟังเสียงได้ว่า 20K ผมฟังไม่ได้ครับผมฟังได้แค่ 15K ก็เกินไปแล้ว โอเคให้เราดูแกนนี้ครับของดีไม่ดีครับที่ 1K แกน 1K ความเพี้ยนของ curve เนี่ยปกติถ้ามันดีจริงมันต้องแฟตก็คือเรียบเลย เห็นไหม มันต้องเรียบเลยครับที่ไม่เกิน 3 dB นี่ครับแต่นี่ก็คือมันก็เรียบอยู่เพราะว่ามันแค่ 0.5 เองเนี่ย มันถือว่าโอเคเลยเนี่ย ความเพี้ยนไม่มีเพี้ยนครับตัวนี้ เรายอมรับได้อย่างดีมากครับ ส่วนอันนี้ อะไรไม่รู้บางกราฟผมก็ไม่รู้ครับ ส่วนนี้ก็ไม่รู้อ๋อนี่ความเพี้ยนที่ 100 มิลลิวัตต์ อ๋อนี่มันจะมี test เกี่ยวกับ1วัตต์ด้วยถ้า1วัตต์คือความเพี้ยนเท่าไหร่ ถ้าเสียงเบาๆ100มิลลิวัตต์เพี้ยนเท่าไหร่ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ที่เหลือก็ไปศึกษาเอาเองแล้วกันผมขี้เกียจอธิบายละ อันนี้ก็จะมีเกณฑ์อัตราขยายใครอยากดังบ้าดังแบบบ้าพลังก็ไปปรับเกณฑ์มันได้แต่ว่าเกณฑ์มันก็จะเป็น R I C อะไรต่างๆโอ้ขี้เกียจอธิบายว่ายุ่งยากครับพวกนี้ยิ่งอธิบายยิ่งเยอะครับ ช่างแม่งแล้วครับพอแล้วครับสำหรับคลิปนี้20 นาทีแล้วครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอผมประกอบแล้วกัน ผมจะประกอบไอ้ชุดนี้รวมกับไอ้ชุดนี้ แล้วก็แบตก้อนนี้ เดี๋ยวดูแล้วก็ลำโพงชุดนี้ ว่ามันจะ สูสีกับตัว JBL พันนั้นเขาเรียก JBL บ้านๆได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันแต่ว่าไม่รู้จะทำเมื่อไหร่ครับขี้เกียจมากเลยช่วงนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็20 นาทีแล้วสวัสดีครับ